นี่ครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อไส้เดือนครึ่งโล แล้วก็ไรฝุ่นครึ่งโล ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ZtapMoon ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับต้องบอกว่า เป็นวันอาทิตย์ที่แม่งโคตรวุ่นวายกันเลยนะครับเพราะว่า ฝนตก 2-3 วันติดแล้วแล้วก็ปัญหาคือลูกไร ไม่ขึ้นเลยไม่มีเลย โอ้แย่จริงเลยเพราะว่าฝนมันตกบ่อยแล้วทีนี้ลูกไรมันก็ ฝนตกกันนะน้ำมันก็ไหลแรงลูกไรมันก็ เกิดไม่ทัน ก็เลยต้องเข้าสนามหลวง2ครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ แต่เร็วๆนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะเขาน่าก็จะเริ่มเปิดให้เริ่มเดินเริ่มอะไรกันได้แล้วนะครับเห็นดูในข่าวนะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู วิธีการ เลือกซื้ออาหารนะครับว่าจะต้อง ปลาอายุเท่านี้เท่านี้ปลาเดือนหนึ่งกินอะไรได้ยังกินอะไรได้ยังแล้วก็ วิธีการดูอาหารแล้วก็จะไปดู ที่สนามหลวง2ด้วยนะครับว่ามีร้านปลามีอะไรเปิดไหมเดี๋ยวลองไปเดินถ่ายคอนเทนต์อะไรเล่นกันเรื่อยเปื่อยนะครับแต่ยังไงก็วันนี้ก็คือประเด็นหลักเลยก็คือเรื่องอาหารปลานะครับเพราะว่าอดไม่ได้เลยครับพวกลูกๆยิ่งเราเลี้ยงเราก็ต้องดูแลใส่ใจนะครับอาหารเนี่ยห้ามขาดเกิน1วันนะครับผมว่าไม่ค่อยจะดีเต็มที่อ่ะห้ามเกิน2วันเดี๋ยวไงว่าแล้วก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับก็ ถึงแล้วนะครับตลาดธนบุรีนะครับหรือว่าสนามหลวง2นะครับก็ เดี๋ยวยังไงพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูบรรยากาศคนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเงียบมากเลย เงียบเพราะว่าช่วงโควิดแรงๆนะครับแล้วก็ตลาดนี่เขาก็จะปิดให้ขายได้แต่อาหารปลาแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีร้านขายของเนี่ยเข้ามาเยอะแล้วนะครับเริ่มมีปลาเข้ามาเปิดเริ่ม มีอะไรที่มันแบบว่า กลับมาขายกันเยอะอีกครั้งนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาเยอะยังไงเพื่อนๆถ้าอยู่ใกล้ๆไงก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวแล้วกันนะครับอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย4สาย3นะครับไม่ไกลนะครับตลาดธนบุรีครับ โอเคครับเดี๋ยวไงเข้าไปดูในตลาดกันเลยครับ
จะเดินโซนเขา
ไว้ มีปลาฉลามด้วย
เออ ที่นี่มี
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในตลาด จะมีร้านขายปลา นี่ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์นะครับ มีร้านพี่ชายเรา เดี๋ยวไงไปเยี่ยมร้านพี่สมศักดิ์กันก่อนดีกว่า
ไปอ่ะไปเร็วเดินไปค่ะจ๋า เดี๋ยวไปซื้อน้ำ
ถ่ายตรงนี้ นี่ถึงแล้วนะครับ ร้านพี่สมศักดิ์นะครับ รู้จักกันมานานแล้วเป็น10 ปีแล้วนะครับ เขาจะขายพวกปลาแฟนซีก็จะมีปลาป่าเสิร์ฟมาบ้างนิดๆหน่อยๆนี่เจ้าของร้านอยู่ใส่หมวกยุ่งอยู่
50 50
สวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีสวัสดี
นี่พี่สมศักดิ์
สวัสดีครับผม
อันนี้เขาเริ่มเปิดเต็มระบบยังพี่
เขายังไม่ได้
แต่เราก็มาเปิดของคนมันก็เริ่มกลับมาเยอะแล้วเหมือนเดิมนะ
ก็ แต่ทีเดียวเลยนะคนเดิน
ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในร้านว่ามีปลาอะไรบ้าง
มีอะไรก็ช่วยแนะนำนะ แล้วด้านหน้าเดี๋ยวผม
ที่เป็นฝักเขาก็จะเน้นเป็นพวกปลาแฟนซีนะครับ เป็นพวกแฟนซีนี่ก็จะเป็นตระกูลพวก half moon หางยาว ก็สวยๆนะครับ ราคาก็จะมีตามเกรดนะครับ
แต่เดี๋ยวดูให้เลยนะแต่
สวัสดีครับอาจารย์ <laughs>
ผมก็ศึกษาจากการ
เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นพวก super red ก็จะมีปลาป่า
เรียนมาช่วยแนะนำ
เป็นป่าใต้นะครับ
ทาง
แซมเข้ามาบ้าง นะครับ
ใช่ ในถุงนะ น่าลำบากเนี่ย
อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ก็จะราคาหลักสิบมีหลักสิบหลักร้อยแล้วแต่เกรดนะครับ นี่เป็นมหาชัยนะครับ เห็นไหม เป็นปลากัดป่ามหาชัย
โอ้ยก็แบบ
เป็นพวกอีสาน นี่ครับอีสาน คนก็เยอะ ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์นะครับ มาก็ต้องรอกันหน่อย
คนประวันอ่ะ
อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านคนรู้จักกันนะครับ อันนี้เขาก็จะเขียนบอกเลยว่าเป็นเกรด A เกรด A เป็นแฟนซีแล้วก็จะมีพวก ปลากัดป่าแซมกัน เข้ามานะครับ เป็นมหาชัยน่าจะสวยนะเพื่อนๆดูหางยาวมากเลยเห็นไหม ว้าว ว้า มีตัวไหนแนะนำบ้างครับไหมครับอาจารย์ ตัวนี้ นี่ปลาอะไร โอ้ สวยสวยสวย สวยมากเลย หางนี่โพ ตัวนี้รายละเอียดดีนะ
ดีไหม
ดีตัวนี้ดีมากเลย
นี่พี่ทำให้อะไรเนี่ย
YouTube
YouTube เหรอ
เออเผื่อคนเขามาเขาก็จะได้มาดูมาซื้อ
อ๋อ
เปิดร้านได้กี่วันแล้ว
ผมเปิดปิดนะ
เปิดปิดปิด
ใช่ แต่ตอนนี้เขาเริ่มเปิด
อันนี้อยู่ซอยอะไร
ซอยสาม
บอกคนดู
ซอยสามครับ
ซอย3นะ อยู่ร้านตรงข้ามกับร้านพี่สมศักดิ์เลย
ใช่ครับ
พอดีลูกไลหมด
อ๋อ
ก็เลยมาซื้อลูกไลให้ปลา นี่บรรยากาศในร้านนะครับก็ตกแต่ง ใครสนใจปลาสวยๆก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้นะครับสนามหลวง2
สามล้านพี่ต้องขาย3 ล้านเลย
เหรออันนี้ อ๋อนี่ขยายไปยันนู่นแล้วโอ้โห
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาอันนี้ด้วย โอ้นี่เขาก็มีถ้วยรางวัลนะครับเพื่อนๆ
น้ำปลาหม้อพี่
ปลาหม้อนะ
ถ้วยประกาศหม้อ
ถ้วยประกาศหม้อเฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวทางสมาคมเขาก็จะ มีประกวดปลาหม้อนะถ้าทำไว้ก็โอเคนะดีเหมือนกันนะ
เขาบวชสวยงามนะ
ใช่สวยงามเป็นหม้อดั้งเดิมหม้ออะไรนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะครับพี่
ได้ค่ะ
โอ้นี่เพื่อนๆอันนี้เป็นสายกัดหรือเปล่าครับ
ใส่กันค่ะ
สายกัดเนอะโอ้นี่พี่เจ้าของร้าน
เนี่ยอันนี้สายกัด
สายกัด
อันนี้ห
สายกัด
ม้อร้อยครับ
โอ้นี่ใครต้องการสายกัดนี่ก็แวะเข้ามาดูกันได้ครับซอย3โอ้นี่มัน
หม้อมาเล
โอ้สายกัด อันนี้คือกัดชนะมาใช่ไหมเลยมีถ้วย
ใช่
รางวัลการันตีด้วยนะครับร้านนี้ความโหดความดุนะ ใครที่เป็น สายกัดสายโหดนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับซอย3นะครับ ลองแวะเข้ามาดู ผมจะถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูอันนู้นอันฝั่งนู้นก็เป็นร้านของพี่เขาเหมือนกัน ตอนรู้จักกันก็จะมี2ร้านตอนนี้ก็ ขยายกิจการ ก็จะเป็นแฟนซีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาป่า อ่ะโอเคเดี๋ยวไงเราไปเดินดูกันให้ทั่วแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้นู่นมีอีกร้านนึง อันนี้จะเป็นปลาอะไรจ๊ะ
ก็เป็นรวมกันนะครับเป็นแกลเล็กซี่พวกอะไรเงี้ย
โอ้แฟนซี ตอนนี้กระแสเป็นไงบ้างปลาแฟนซี
ก็ได้เรื่อยๆฮะ
ได้เรื่อยๆแต่ไม่บูมเหมือนช่วงต้นปีป่ะต้นปีนี้พวกมุกทองพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่
เนาะ ถือว่าปลามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยป่ะอาจารย์
ใช่มัน
พวกปลาแฟนซีมันไม่นิ่งนะ
พัฒนากันไม่มีสิ้นสุดอะ
ใช่ ไม่เหมือนปลาป่าเนอะมาร์กมันคงเดิมแต่ทำให้มันสวยชัดเจนนะ
ครับ
แต่แฟนซีนี่มันสีมันเปลี่ยน รูปแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อย นี่3 ล้านนี้เปลี่ยนน้ำเหนื่อยตายเลยนะเนี่ย ฮะ สุดๆ
พอได้นะ
โอเคครับยังไงเพื่อนๆก็ถ้ามาหนำหลวง2ก็อย่าลืมแวะมานะครับนี่ร้านหน้าปากทางนะครับเดินมา ถัดจากร้านปลาดุกมาแล้วก็จะมีร้านปลาคาร์ฟแล้วก็จะเจอร้านพี่เขาเลย ยังไงก็แวะมาได้ แต่ว่าปลากัดป่าร้านนี้สวยครับ ไงลองแวะเข้ามาชมนะครับ ลองบอกเขามาจากช่องสตาฟนะครับเผื่อจะ มีราคาพิเศษให้ เดี๋ยวไงผมไปเดินดูอะไรทั่วก่อนนะอาจารย์นะยังไงไว้ค่อยว่ากันครับ
ครับครับ ผม
ครับ อะไรกระลอก อ่ะไป จริงถ้าปกติเนี่ยจะแบบเยอะเต็มไปหมดเลยสองฝั่ง นี่ก็ ผมว่าน่าจะโควิดเบาก็น่าจะเริ่มดีนี่ก็จะเป็นพวกปลาหมอสีนะครับเพื่อนๆ ปลาเสือดาวหน้าแดง เป็นมาหมอสี อย่างฝั่งนี้จะเป็นพวกสายกัดนะครับ
แต่ของเรามันเป็นไอ้นั่น
โอ้
มันนม
ใช่ ฝั่งนี้จะเป็นพวกปลากัดหม้อสายกัดนะครับดุดุ
เลี้ยงในตู้ข้างบนอะตะเนาะ
ใครที่ชอบปลาสวยงามก็จะมีหลากหลายนะครับนี่พวกนี้ก็จะเป็นปลาที่เขาใส่ถุงเอาไว้ จิ้งหรีดก็มีนะครับเพื่อนๆ
ครับผม ครับผมวางไว้ตรงตู้ปลาได้เลยครับ
นี้เป็นปลาทอง ฝั่งนี้จะเป็นตลาดปลาครับประมาณ4 5 5ล็อก6ล็อกก็จะเป็นพวกตลาดปลา ก็ถ้าถัดไปหลังๆนี่ก็จะเป็นพวก มีไก่มีนก มีพวกอีกัวน่ามีหมามีแมว อะไรพวกนี้ครับ จะเป็นปลาคาร์ฟ ทอง ตัวละ20 บาท นะเดี๋ยวเดินล็อกนี้น่าจะมีร้านพวกเพื่อนๆอยู่
มีเยอะหน่อย
เป็นปลาคาร์ฟนะครับ อ๋อ
จะเอา500
นี่เขาเรียกอะไรคาร์ฟจักรพรรดิป่ะหางยาวอย่างเงี้ย
บาท อาจจะไปซื้อไอ้เบียง
ก็พอมีคนนะครับพอมีร้านเปิดนะครับ นี่เป็นปลามังกรนะครับ เผื่อใครที่เป็นสายปลามังกรก็ลองมาแวะดูแวะชมกันได้นะครับ นี่เดินมาเจอร้าน
ปลาที่เขาเลี้ยงแผงกันแล้วคือว่าเหรอ
อาหารและ นี่จุดประสงค์คือเราวันนี้เราจะมาร้านนี้แหละ สวัสดีครับพี่กุ๊ก
ครับสวัสดีครับ
นี่จะเป็นไส้เดือน
ว่าไงมีอะไร
อันนี้ไส้เดือนน้ำเนาะ จะมาซื้ออาหาร
ใช่
นี่จะเป็นลูกไหล อันนี้50 บาทก็พอได้กินอยู่นะ ไส้เดือนอะไรนี้เขาก็จะมีเป็นปีกเป็นโล ผม ไส้เดือนเนี่ยผมว่าปลากัดเนี่ยน่าประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะกินได้แล้วครับ
หลบมาหลบมานี่ลูก
นี่ครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อไส้เดือนครึ่งโล
อ๋อมดูมาฟัง
แล้วก็ไรฝุ่นครึ่งโล
ไรฝุ่นวันนี้แบบครึ่งโลไม่มีแล้วลูกมีแต่แบบ
รอพี่กุ๊ก
ดูดิเบอร์อะไร
งั้นเอา ไส้เดือนครึ่งโล
ได้เดือนน้ำครึ่งโลแล้วก็ไรฝุ่นมีแต่แบบนี้แล้วลูก
ใช่แล้วก็ สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินดูอะไรก่อนก็ได้พี่กุ๊กเดี๋ยวแวะมานะ
ได้ แล้วกลับแล้วค่อยมาเนาะ
ครับ
มีจับ
นี่หนอนนก เอาไปให้นกตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
จับปะล่ะ
ก็ของก็น่าจะเริ่มกลับมาขายแล้วประมาณที่ดูๆก็ประมาณเกือบ 70% นะครับ ก็เปิดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน คนก็ค่อนข้างเยอะ มาที่นี่ก็ผมไม่บอกเลยว่าครบ จบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารปลา อาหารปลา อาหารแมวอาหารหมาอาหารนก มีทุกอย่าง นี่เป็นของตกแต่ง ไม่ได้ นี่ก็จะเป็นไม้น้ำนะครับสำหรับที่เป็นสายตกแต่งตู้ น้องข้าวหอมได้ของยังอยากได้อะไร ไม่ได้ของเลย นี่เราก็ยังอยู่โซน ปลาอยู่ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมขอตัดแค่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนนก โซนหมาโซนอะไรกันนะครับให้เพื่อนๆดูกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมานี่ ปลาอะไรหอม ปลาดุกกระจกช็อกเกอร์ เอาโอเคครับเดี๋ยวไปดูโซนอื่นๆกันนะครับเพื่อนนี้ก็มาโผล่อยู่ที่โซนต้นไม้แล้วครับ ส่วนใครที่ชอบแบบว่าสายแบบธรรมชาตินะครับตกแต่งบ้านต้นไม้นี่โซนนี้มีนะครับ นี่ก็จะมี เป็นของตกแต่งบ้านนะครับ
เป็นแบบคิดเป็นคิด
ไหนน้องข้าวหอมจะเอาชุดไหน
เอาชุดคริส
ไหนขอดูหน่อย
ผู้หญิง
โอ้
ผู้หญิง
อันนี้ก็ถูกนะ ถูกมากเลย โอ้ นี่เพื่อนๆดูของถูกมากเลยนี่ชุดนี้ใครชอบนี่พญานาคนี่ ชุดนี้999 บาทนี่สายพระพิฆเนศนะครับ แต่ผมก็เล็งไว้แล้วชุดหนึ่งชุดนี้ เดี๋ยวต้องขนกลับบ้าน เดี๋ยวขอดูบรรยากาศข้างในหน่อยครับ โอ้ สวยนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ จริงๆมีเยอะมากเลยนะครับแต่เขาปิดไป แล้วของก็ไม่แพงด้วย ชุดนี้1,900ถ้าฝั่งหนูน่าจะเยอะมากเลยต้นไม้อ่ะ นี่ถ่ายให้สำหรับคนที่ไม่เคยมาเที่ยวนะครับ ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับ ถ่ายให้ชมบรรยากาศส่วนใครที่เคยดูแล้ว มันน่าเบื่อจำเจก็กอข้ามไปก็ได้นะครับ อันนี้พอดีเดินมาผ่านทางโซนนี้นะครับ นี่ครับต้นไม้
เน่าแล้วเน่า
น้ำมันชอบน้ำเยอะ
สิวทอง คือมาเดินน่ะ ใครที่แบบเป็นสายชอบประมาณนี้นะครับ มี 2-3 พันนี้ก็หมดนะครับ เพราะว่าของถูกมากเลยนะครับ ที่นี่ ก็คุณภาพนี่ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับ
นี่หลับกันหมดเลย
นี่คือตัวอะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่คือตัวอะไรครับพี่
ชูก้าครับ
ชูก้าโอ้ อันนี้ก็จะเป็นโซนพวก สัตว์อย่างนี้นะครับ ก็จะมีเม่นมีอะไร
ไปเอาของพี่
ตัวทางนี้จะเป็นหนูแฮมสเตอร์
เยอะมาก
อย่างเยอะเลยนะครับ ถูกด้วย
อะไรนี่
วันนี้เขาก็จะขายพวกอุปกรณ์เนี่ยครับ
รังหนึ่ง3 โหล
นี่ก็จะเริ่มเข้าหลุดจากโซนปลา มันก็จะเป็นนก เป็นหนู เป็นเม่น เป็นอะไรแล้วครับ จะมีซอย
ไม่เปิด
อุปกรณ์ นี่จะเป็นโซนน้องหมา น้องแมวนะครับ ร้านตัดขนหมา ขนแมวนะครับ น่ารักไหม
แถวบ้านแมว
ไม่ใช่เราเลี้ยงเราที่เราเลี้ยงนกไปดูอาหารไง
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
อันนี้ก็จะกระต่าย โอ้ยนี่ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยกระต่ายอะไร ข้าวหอม
โอ้
ตัวใหญ่กว่าแมวอีกอ่ะ
ที่ให้โอดี้มันตัวมันโตนะก็คงทำ
ดูดิ
มันก็ใหญ่จะใหญ่กว่าตรงนะ
โอ้
ตัวเบลอเลย
น่ารัก
เหมือนแกะมาก
แกะ เนี่ยนี่ตัวแบบนี้มันต้องใหญ่กว่านี้อีก
นี่ครับ
วันนี้มันก็ตัวใหญ่
นี่กระต่ายข้าวหอมเคยเลี้ยงแล้วไม่ใช่เหรออังเปาอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ตัวนี้ตลก
นี่แฮมสเตอร์
กินอะไรกัน
คือวันนี้จริงๆจะมาทำคลิปทำคอนเทนต์แค่มาดูอาหารปลาแล้วก็จะมาเดินดูเลยนิดหน่อยครับพอมาแล้วก็เลยถ่ายเพื่อนๆให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้าง
น่ะก็อยากเลี้ยงตัวเนี้ย
นี่ก็เริ่มเป็นโซนหมาโซนกระต่ายแล้วนะครับโซนหลังๆไป
สัตว์แบบเนี้ย
มีกระต่าย นี่แฮมสเตอร์ น้องข้าวหอมลองจับดูไหม
เออไม่เอา
ดูไหม เอาไหมน้องข้าวหอมลองจับดูไหม จับดูไหม
ไปจับ
ลองไหมลองกล้าจับไหมเอาจับดิ
พิมพ์ว่ากล่องก็ขึ้นเลยพี่
อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันโซนนกเลยนะครับ นกอะไรสีมันสวยดีเหมือนกันนะ
ไปไหน
ยังพอเห็นกระต่ายบ้างนะครับ
นี่พี่ฝั่งนู้นเลยค่ะชมพูสวย ฮะ
อันนี้อันเท่าไหร่
ยา
ถ้าเอาสองอันลดได้ไหม
จาย่า
พี่ผู้ชายขาย750 บาทหนูลดให้พี่เพราะเห็นว่าเด็กมา
นี่เต่าที่มันอยู่ในข่าวว่าที่มันหนีออกจากบ้านเนี่ยใช่ป่ะข้าวหอม ใช่ไหม
พ่อ
นี่อะไร
มันเก่ง
อีกัวน่า
ออกมา
โอ้ยตัวยังใหญ่เลย ข้างในก็เป็นไก่เป็นนก มีหอมกัวน่า
น่ากลัวไหมแม่
เออเป็นน่ากลัว
ใช่ไหม
หอมดูข้างบนนะ งง
มันมองเว้ย
งง
ไหนแม่
สองโซนนี้ก็จะเป็นนกนะครับแต่ร้านเขาปิดไป หงส์หยก อ่ะโอเคครับงั้นก็ถ่ายกันมาพอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะตัดไปที่ร้านอาหารปลาเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ พากันเดินก็เหนื่อยเลยครับก็วันนี้ผมก็จะได้ อาหารนะครับ ไปให้ลูกปลานะครับเพราะว่าลูกไหลธรรมชาติเป็นอย่างนี้ก็จะมีไส้เดือน น้ำสำหรับปลาเดือนหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ จะมีลูกไหลสำหรับปลาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆฝั่งนี้ก็จะเป็นเกลือเป็นเม็ดๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะมีอาหาร ผงนะครับ ก็ยังไง วันนี้ผมZtapMoonนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้า จะมาถ่ายทำ คอนเทนต์อะไรให้ดูก็ไว้ติดตามกันแล้วกันครับส่วนวันนี้ผมZtapMoonขอตัวลาไปก่อนครับ